สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะมาต่อกับเรื่องราวในนิยายค่ะของซีรีส์ที่กำลังโด่งดังอย่างมากนะ เรื่อง Love Like the Galaxy หรือว่า ดาราจักรรักลำนำใจค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะมีทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทย มีหลายแอปพลิเคชันที่ดูได้นะคะ แต่ว่าสำหรับกุ๊กไก่นะดูทางช่องทาง WeTV ค่ะ จ่ายรายปีต้องดูให้คุ้ม อ่ะคลิปนี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวของคู่หมั้นคนที่ 3 ของนางเอกนะคะ หรือว่าคุณชายหยวน จริงๆแล้วว่ามีคนพูดกันเยอะมากว่าเนี่ยนางเอกนะหลายใจโลเล บางส่วนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนางเอกอะถึงรักพระเอกขนาดนี้แต่ยังไปยอมรับมั่นคุณชายหยวนอะต้องบอกก่อนนะว่าในคู่หมั้นทั้งหมดอะนางเอกอะไม่ได้รักใครเลยรักแค่พระเอกคนเดียว ตอนแรกที่มั่นกับโหลเหยานะ ก็คือนางเอกเนี่ยคิดว่าตัวเองอะซวยตลอดมีคนมาขอแล้วก็เป็นคนดีๆ ที่รักนางเอกตามใจนางเอก นางเอกก็ยอมแต่งบวกกับทั้งตัวเองกับโหลเหยาเนี่ยอยากจะหนีการควบคุมของพ่อแม่ อยากจะไปอยู่ที่ต่างถิ่น ส่วนพระเอกเนี่ยนางเอกรักจริง ๆ ตอนแรกที่มั่นกันนางเอกเนี่ยยังไม่รัก แต่ว่าเวลาผ่านไปนะความรักของนางเอกมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนรักมากจนมีเหตุการณ์ฆ่าล้างแค้นของบ้านพระเอกทำให้นางเอกตัดสินใจที่จะเลือกถอนหมั้นกับพระเอกด้วยตัวเองอ่ะอันนี้เล่าคร่าวๆ ส่วนรายละเอียดเนี่ยนะคะ กุ๊กไก่ทำไปแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านี้ ใครที่ยังไม่ได้ไปฟังก็สามารถกดไปย้อนฟังได้นะคะอ่ะทีนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวต่อว่าหลังจากที่นางเอกเนี่ยนะเป็นคนขอถอนหมั้นกับพระเอกด้วยตัวเองใช่ไหมนางเอกก็ช่วยพระเอกให้หลุดพ้นจากโทษของการฆ่าล้างแค้นเสร็จก็กลับมาที่บ้านตัวเอง แล้วนางเอกก็ล้มป่วยนอนแบบไม่ได้สติไปหลายวันเลย คือเสียใจอะตรอมใจป่วยหนักมากจนถึงหมอเนี่ยนะบอกให้บ้านนางเอกอะเตรียมโลงศพไว้ให้นางเอกแล้วอะช่วงเวลาที่นางเอกป่วยเนี่ยชายหยวนเนี่ยที่แอบรักนางเอกมาตลอด แต่ว่ากัดกันมาตลอดก็มาหานางเอกแบบ เช้าถึงเย็นถึงมาทุกวันมาวันละ4รอบเลยตั้งแต่ช่วงที่นางเอกป่วยๆเลย แล้วช่วงนั้นเองอะในนิยายบอกไว้ว่าคุณชายหยวนนะรู้เลยว่านางเอกรักพระเอกมากขนาดไหน เพราะว่าได้ยินที่นางเอกอะละเมอบอกว่า ให้พาฉันไปด้วย ให้พานางเอกไปด้วย อย่าทิ้งนางเอกไว้คนเดียว ก็คือนางเอกกำลังละเมอถึงพระเอกนั่นแหละว่านางเอกอะจริงๆคือไม่ได้อยากให้ตัวเองอะต้องแยกจากกับพระเอกซะหน่อย พอหลังจากที่นางเอกฟื้นมาแล้วนะ นางเอกก็เข้าไปช่วยเข้าไปหาอดีตฮองเฮาอยู่ในวังหยงอัน แล้วคุณชายหยวนเนี่ยก็ไปหานางเอกทุกวันทุกวันเป็นเวลา 5 ปี แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณชายหยวนกับนางเอกเนี่ยนะ มันเป็นแบบเหมือนเพื่อนกันที่มีลักษณะนิสัยคือคล้ายกันมาก คือในนิยายจะบอกว่าสองคนนี้ก็คือเถียงกันตลอดตีกันตลอดเอาคืนกันได้ตลอด คือต่างคนต่างแบบอ้าปากก็คือเห็นลิ้นไก่แล้วอะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะคิดอะไรอยู่ จริงๆแล้วคุณชายหยวนเนี่ยนะช่วงตอนที่นางเอกมั่นกับพระเอกตอนท้ายๆเนี่ยตัวเองอ่ะก็ในนิยายได้ไปมั่นกับอีกสกุลหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคือก็ไปเทงานมั่นนั้นเพื่อที่จะมาขอนางเอกนี่แหละ ในช่วงเวลาที่มาตามตื้อเขาเนี่ยอยู่ในสถานะเพื่อนนี่แหละคือเขาในนิยายบอกว่าบางวันเนี่ยก็แค่แบบนั่งอยู่ด้วยกันเฉยๆอ่ะเหมือนกับแบบใช้เวลาผ่านไปด้วยกันในช่วงตลอดเวลาที่มาเที่ยวไล่เที่ยวคืนเนี่ยนางเอกก็ไม่ยอมตกลงไม่ยอมแต่งงานด้วยจนเวลามันผ่านไปถึง5ปีตอนนั้นเนี่ยนะอดีตฮองเฮาอ่ะคือเริ่มป่วยเริ่มแบบว่าใกล้ตายก็บอกกับนางเอกว่าอยากจะเห็นนางเอกเนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝาอยากให้นางเอกเนี่ยได้ออกไปจากพระราชวังหยงอันในความคิดฮองเฮาเนาะเพราะว่าตลอดเวลา5ปีเนี่ยนะฮองเฮาก็ได้เห็นว่านางเอกอ่ะขึ้นมาเป็นคนที่จัดการดูแลงานทุกอย่างในพระราชวังหยงอันเนี่ยอย่างดีเยี่ยมมากแต่ว่า ตัวตนของนางเอกที่เคยน่ารักสดใสอ่ะมันก็หายไปงานช่างงานไม้ที่นางเอกเคยชอบทำอยู่เสมอนางเอกก็เลิกแตะขลุ่ยที่นางเอกเคยเป่าให้ฟังก็เลิกเป่าคือฮองเฮาก็มองนางเอกแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆความเป็นตัวตนของนางเอกอ่ะมันถูกพระราชวังแห่งนี้มันกลืนกินไปแล้วฮองเฮาคืออยากจะเห็นนางเอกอ่ะกลับมายิ้มได้อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งก็บอกว่าอยากจะเห็นนางเอกเนี่ยมั่นนางเอกก็คือคิดหนักมากจะยังไงดี ตอนแรกก็ไปดีลกับไทจื่ออดีตไทจื่อหรือว่าองค์ชายใหญ่แต่ว่าองค์ชายใหญ่คือไม่เอาด้วย คนต่อไปนางเอกก็เลยไปหาองค์ชายห้าในซีรีส์นะคะองค์ชายห้านี่โผล่มาแล้วนะในฉากที่พระเอกเนี่ยขอแต่งงานกับฮ่องเต้คนที่แหลมมาคนที่ดูเจ้าชู้ในนิยายองค์ชายห้าเนี่ยนะคะจะเป็นเด็กที่เหมือนกับว่าโตมาพร้อมกันกับนางเอกแล้วก็สองคนนี้ตีกันตลอดองค์ชายห้าก็ไม่เคยเอาชนะนางเอกได้เลยแล้วก็เป็นหนุ่มน้อยผู้อ้อล้อชอบไปจีบชอบไปแอ๊วนางกำนันอยู่รัวๆนางเอกก็ไปคุยกับองค์ชายห้าว่ามามั่นกันไหมองค์ชายห้าก็ไม่เอาด้วยอีกสุดท้ายนางเอกก็เลยตกลงรับมั่นกับชายหยวนคือจริงๆแล้วอะไม่ได้ตั้งใจว่าจะเลือกชายหยวนไงเอาจริงๆชายหยวนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำคือรู้แค่ว่านางเอกไปหาองค์ชายใหญ่ก่อนแล้วก็ค่อยมาตกลงกับตัวเอง ชายหยวนก็ยังนึกว่าในที่สุดความรักของตัวเองก็มีค่าขึ้นมาแล้วจริงๆคือเป็นตัวเลือกช้อยสุดท้ายแล้วจ้ะชายหยวนเอ้ยบทจะน่าสงสารก็น่าสงสารอยู่นะแล้วนี่ก็คือนางเอกเนี่ยตั้งใจเลือกไม่ใช่อะไรไงก็คืออยากจะแค่ทำให้ความปรารถนาของอดีตฮองเฮาที่นางเอกเห็นเหมือนเป็นแม่เนี่ยเป็นจริงขึ้นมาทุกคนเอ้ยเราควรจะยังไงดีฉันควรจะสงสารใครดีจุดนี้ แต่ว่าหลังจากที่ชายหยวนกับนางเอกเนี่ยนะเรื่องมั่นจัดการเรียบร้อยมันก็มีเหตุการณ์อีกหลายๆอย่างที่แบบไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเกิดขึ้นอย่างเช่นพระเอกก็กลับเข้ามาเช่นกันเนื่องจากว่า ฮองเฮาอดีตฮองเฮาอ่ะส่งจดหมายไปบอกกับพระเอกว่าอยากจะเจอพระเอกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย แล้วก็มีเรื่องความขัดแย้งหลายๆอย่างนะ จนทำให้วันหนึ่งเนี่ยชายหยวนน่ะก็มานั่งลงคุยกับนางเอกนางเอกก็เอ่ยปากพูดว่าเราถอนมั่นกันดีกว่า ชายหยวนเนี่ยโมโหมากเลยนะ บอกว่าทำไมนางเอกถึงไม่เห็นค่าในความจริงใจที่ตัวเองมีให้ แล้วก็ถามว่าพระเอกสัญญาอะไรกับนางเอกกันแน่ สัญญาว่าจะให้เงินทองหรือว่าจะให้ชื่อเสียงหรือว่าสัญญาว่าจะปกป้องตลอดไปไหนพระเอกบอกว่าจะให้อะไรก็ว่ามา เพราะว่าในอนาคตชายหยวนเองก็จะเป็นไปได้ถึง1ใน3ของขุนนางหรือเสนาบดีที่สำคัญที่สุดเช่นกัน แต่นางเอกเนี่ยนะกลับบอกกับชายหยวนเรียบๆว่าพระเอกไม่เคยสัญญาอะไรพวกนี้เลย ทั้งหมดที่พระเอกพูดก็มีแค่คำว่ารักเท่านั้นทำเอาชายหยวนนะถึงกับอึ้งไปเลย สุดท้ายนางเอกบอกกับชายหยวนว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกันมาก ไม่ว่าจะนิสัยและความคิด ก็คือจริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้เข้าใจตัวเองหรอกว่าตัวเองต้องการอะไร นางเอกบอกว่าอยากจะถอนมั่นเพื่อที่จะไปดูให้ดีๆว่าจริงๆแล้วใจตัวเองต้องการอะไรต้องการใครกันแน่ แล้วก็ยังบอกด้วยนะว่านางเอกจะไม่ขอมั่นกับใครอีกแล้ว คือครั้งหน้าเนี่ยจะไม่มั่นแล้วจะแต่งเลย คือการมั่นทั้ง3ครั้งของนางเอกเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จสักครั้งเลยไงทุกคน สุดท้ายแล้วนะชายหยวนกับนางเอกก็เลยถอนมั่นกันได้เพราะแบบนี้ ส่วนในตอนจบเลยนะ ชายหยวนเนี่ยก็จบเรื่องไปโดยที่ไม่ได้แต่งงานกับใคร โดยที่ไม่ได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วจะมีผู้หญิงคนไหนมาเข้าวิน แต่ว่าเรื่องราวมันไม่ได้จบตรงที่แบบทุกคนแก่นะ มันเลยไปอีกนิดนึงว่าแบบ พระเอกกับนางเอกลงเอยกันได้ปุ๊บแล้วก็ตัดจบเราก็เลยไม่รู้ว่าชายหยวนเนี่ยได้ลงเอยกับใครค่ะ แล้วนี่ก็เลยเป็นจุดจบแล้วก็สาเหตุทั้งหมดของการที่ได้มั่นกันแล้วก็ถอนมั่นนะคะ แล้วก็จุดลงเอยของชายหยวนนะคะ คือตั้งแต่ต้นคลิปนะที่แอดพูดไว้แล้วว่ามีหลายๆคอมเมนต์นะคะ มาคุยกันมาเมาท์มอยกันว่าทำไมนางเอกถึงได้ยอมมั่นกับชายหยวนอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ดูเหมือนจะรักพระเอกมากหรือว่าเปลี่ยนใจไปแล้วหรือว่ายังไง ก็คือ confirm นะคะว่านางเอกอะรักพระเอกคนเดียวจริงๆ แต่เนื่องจากทั้งคลิปที่ว่ามามันเป็นสาเหตุที่ทำให้นางเอกเนี่ยตัดสินใจมั่นกับชายหยวนค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ สวัสดีค่ะ